โดมินิก โซโบสไลได้รับการโหวตให้เป็นนักฟุตบอลยอดเยี่ยมของสโมสรลิเวอร์พูลฟุตบอลคลับจาก Standard Chartered ประจำเดือนสิงหาคม เจ้าของนักเตะหมายเลข 8 คนใหม่แห่งแอนฟิลด์คว้ารางวัลเป็นคนแรกของฤดูกาลนี้ หลังจากเริ่มต้นอาชีพค้าแข้งในเมอร์ซีไซด์ได้อย่างยอดเยี่ยม ไปติดตามบทสัมภาษณ์หลังจากได้รับรางวัลของเขาโดย You Drink Don't Drive ร่วมสร้างความปลอดภัยบนท้องถนน ด้วยความห่วงใยเพื่อสร้างสรรค์สังคมไทย ภายใต้โครงการดีๆ Suzuki Cause We Care เหนือกว่าความใส่ใจคือเข้าใจทุกความต้องการกันเลย <laughs> บีแหลมสิงห์ทีวีนำเสนอโดย รถยนต์ Suzuki Swift GL Next Next to the Edge ขับสนุกเต็มขั้น เร้าใจเกินพิกัด ขนมปังฟาร์มเฮาส์ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น www.beelamsingtv.com ดูวันนี้ พรุ่งนี้ <laughs> ดูอีกผิดทิศเอ้ย ท่านผู้ชมครับ โดมินิก โซโบสไลกัปตันทีมชาติฮังการี จบอันดับที่ 1 ครับ จากการสำรวจความเห็นของแฟนฟุตบอลหงส์แดงลิเวอร์พูลผ่านทางเว็บไซต์ www.liverpoolfc.com นำหน้าเพื่อนร่วมทีมอย่างอลิสันเบเกอร์และดาวินนูนเยส ซึ่งโซบอสไลนั้นได้ที่ 1 เบเกอร์ได้ที่ 2 ครับ แล้วก็พี่หนูนนั้นได้ที่ 3 หลังจากรับรางวัลเป็นที่เรียบร้อยครับที่ AXA Training Center โซบอสไลก็บอกว่าเป็นความรู้สึกที่ดีจริงๆครับ ขอบคุณทุกคนที่โหวตให้ผม ผมได้ทำในสิ่งที่ตัวเองช่วยทีม และมีความสุขที่ผมสามารถทำได้ นี่คือจุดเริ่มต้นทำให้ผมประหลาดใจเช่นกัน แต่ต้องขอขอบคุณพวกเขาทุกคน โดยเฉพาะผู้จัดการทีมด้วยครับ Thank you เลยไอ้ทิศ
None of them experiencing the range of emotions that Sadio and Mo
แหมกินน้ำหน่อย ชื่นใจกินมะนาว
have experienced in the past week, one having qualified.
โซบอสไลก็กล่าวต่อครับบอกว่ามันง่ายขึ้นกว่าเดิมมากเลยทีเดียวครับ เนื่องจากทุกคนช่วยให้ผมปรับตัวได้อย่างรวดเร็ว ทุกคนช่วยเหลือผม แต่อย่างที่ผมบอกไป ผมพยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุดครับ เพื่อช่วยเหลือทีมและทีมอยู่ข้างหน้าสำหรับพวกเราอยู่เสมอ สิ่งแรกในใจของผมก็คือ นั่นคือความสุขใจครับที่ได้เล่นต่อหน้าแฟนฟุตบอลที่แอนฟิลด์ต่อหน้ากองเชียร์แม้กระทั่งการเล่นทีมเยือน พวกเขาก็อยู่กับเราที่นั่นเสมอ ผมมีความสุขจริงๆครับที่ได้ทำให้พวกเขามีความสุขและสนุกไปกับฟุตบอล กัปตันทีมชาติฮังการีเป็นตัวจริงในเกมพรีเมียร์ลีกเดือนสิงหาคมใน 3 นัดนะครับ แล้วก็เก็บได้ 7 คะแนนจากทั้งหมด 9 แต้มเต็ม ซึ่งปัจจุบันนั้นลิเวอร์พูลกดไปแล้ว 13 คะแนนจาก 5 นัดแรกของฤดูกาล หลังจากออกสตาร์ทในเกมกับเชลซีในนัดเปิดสนาม โซบอสไลมีผลงานที่อย่างยอดเยี่ยมครับในเกมกับบอร์นมัธที่ชนะไป 3-1 แล้วก็สร้างความประทับใจอีกครั้งหนึ่งในเกมที่คัมแบ็กที่ไทยไซด์เอาชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ด ผมคิดว่ายังมีอะไรอีกมากมายรออยู่ ผมสามารถพัฒนาได้มากเช่นเดียวกัน และผมจะพยายามขอคำแนะนำจากพวกนักฟุตบอลที่อยู่ก่อนหน้านี้ เพื่อนๆของเรา และก็รุ่นพี่ของเรา ผมจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดต่อไปครับผม และนี่คือบทสัมภาษณ์เสียงหล่อเหลือเกินครับของโดมินิกโซบอสไลแล้วก็ติดตามเรื่องราวของหงส์แดงลิเวอร์พูลรวมไปถึงไฮไลท์พรีเมียร์ลีกอย่างถูกต้องตามลิขสิทธิ์จาก Online Station ได้ที่นี่ครับบีแหลมสิงห์ทีวี ดูวันนี้พรุ่งนี้ <laughs> ดูอีกไอทิศเอ้ย หิวน้ำตลอดเลย ชื่นใจ <laughs> ติดตามชมคลิปไฮไลท์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกทุกคู่ทั้งฤดูกาลดูฟรีที่ True ID